มาอยู่กันจากคันนี้ Kawasaki KLX 230 SHERPA มาใหม่ของพิษณุโลก เมื่อวานลงคลิปไป 230 เจ้าตัว SE ตอนประมาณเที่ยงเซลล์ของ Kawasaki พิษณุโลกทักมาบอกว่าน้อง SHERPA มาแล้ว 2 คัน แต่เราว่ามันอยู่คันนี้คันหนึ่งอีกคันหนึ่งลูกค้าจะมารับรถพรุ่งนี้ เลยมีคันนี้ให้โชว์เพราะคันนี้ลูกค้าเขาอ่ะจะมารับวันที่ 9โอ้โห สีแม่งสวยมาก สวยแบบจับใจจริงๆ ได้สีเป็น midnight mid medium อะไรสักอย่าง medium gray สักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ละ สีคือสวยมาก มีข้อแตกต่างจากเจ้าตัว SE เยอะพอสมควร ก็ไล่แต่ข้างหน้าเลย โช้คหน้าเป็น telescopic ธรรมดา เนาะเป็นสไตล์แบบออกลุยได้แบบยุคเก่าๆหน่อย SHERPA คือมันก็เป็นรถ ยุคก่อนแหละเอามาทำใหม่อะไรอย่างนี้เนาะคือต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวเนี้ย พวกโครงพวกเครื่องล้อเลอเนี่ยก็ยกมาจากเจ้าตัว3230 SE ยกมาหมดเลยแต่แค่จะต่างแค่ว่าอ่ะช่วง โช้คหน้า อย่างเดียวที่เห็นนะอย่างเดียว มี ABS หน้าหลังครบอันนี้คือรถเดิมที่เพิ่งมาถึงเลย แม่งเจ๋งสัตว์บอกว่าสวยแล้วก็สวยจริงๆผมขอเคลมได้ไหมว่าผมคือคนแรกที่ได้รีวิวเจ้าคันนี้ในพิษณุโลก พอพี่คนหนึ่งเขาจะมาวันที่ 9ผมขอเคลมแล้วกันว่าผมเป็นคนแรกแล้วกันที่ได้รีวิวเนาะ ส่วนเครื่องยนต์แรงม้า แรงบิดเท่ากับตัว SE เลยก็คือ18แรงม้า18นิวตันเมตร เท่ากัน แล้วความพีคของตัวนี้นะ มันมีปิดเปิด ABS ได้มาดูตรงนี้ครับตากล้อง นี่ครับที่แฮนด์ ปิดเปิด ABS แค่จิ้ม เนี่ยจิ้มเปิดปิดเนี่ยแค่นี้ได้เลย อารมณ์เหมือนเปิดพามอะรถสมัยก่อนแล้วก็จอเป็นจอตัวเดิมเนาะจากเจ้าตัว SE อยู่แล้วตัวเดิมกุญแจเหมือนเดิมเหมือนกันหมดทุกอย่าง ความสูงเท่ากันครับ845มิลลิเมตรเท่ากัน เนาะ แล้วเจ้าคันนี้ที่พิเศษอย่างหนึ่งที่แบบว่าผมก็ยังฮะแล้วผมก็ยังหาข้อมูลไม่เจอว่ามันต้องใช้กับอะไรก็คือ มันสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือได้ ผมก็จำไม่ได้ว่าเชื่อมกับอะไรเนาะแอปอะไรคือเซลล์เขาบอกเมื่อกี้แต่ผมลืม อะไรอย่างนี้ ก็รถคันนี้ก็ 6 speed เหมือนกับ SE ปกติ 6 speed สับโดดได้ สวยๆแต่ก็ถือว่าให้มาก็พอสมควรนะ มีการ์ดแฮนด์มีกระจกมีอะไรเงี้ย ผมว่า โอเคอะสวย ล้อหน้าเท่ากัน 21 นิ้ว ล้อหลัง 18 นิ้วเท่ากัน ยางแบบ เม็ดข้าวโพด ถึงจะไม่เท่าตัว 300 แต่ก็เม็ดข้าวโพด ไฟหน้า LED ปกติอยู่แล้ว ไฟเลี้ยวก็ หลอดไส้ปกติ ไฟท้ายหลอดไส้ปกติ ไม่ต้องห่วงครับ คาวาพิษณุโลกมีของแต่งให้อยู่แล้ว ของแต่งให้ไม่ว่าคุณจะเป็นท้ายสั้น ยื่นท้ายออกไปอีกให้เป็นมอเตอร์คอร์สก็ได้ อยากจะเปลี่ยนท่อก็ได้ FMF แนะนำ ดี ลั่นสุดๆ จริงๆ ปั๊มหน้าปั๊มหลังผมไม่ปั๊มหลังผมไม่มีไม่รู้นะเป็นปั๊มของอะไรอาจจะเป็นของ Kawasaki อยู่แล้ว ส่วนปั๊มหน้าจะเป็น ก็น่าจะของคาวา ปั๊มหน้าคาวน่าจะของคาวา นะครับปั๊มหน้าน่าจะของคาวาเนาะ ส่วนเครื่องก็อย่างที่บอกว่ายกมาจากเจ้าตัว 230 เลย บล็อกนี้ ยกมาทั้งดุ้นเอามาใส่ ก็จริงๆก็ทั้งเครื่องทั้งโครง แล้วก็เฟรม fairing นิดหน่อยที่ยกมาเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็น แล้วกล้องมาดูนี่หน่อย ผมเพิ่งเห็นจริงๆ แฮนด์มีเขียน DID อ๋อ ของมีแบรนด์ ของมีแบรนด์เพิ่งเห็นตัว SE ผมไม่เห็น ตัว E จะได้โช้คเป็นโชว่า แต่นี้ได้แฮนด์เป็น DID จะสุดไปไหน ถ้าสุดอีกนี้คือโช้คหัวกลับโชว่าสุดสุดจริงๆ โช้คหลังก็เดี๋ยวผมขอดูโช้คหลังสักแป๊บหนึ่งเนาะ โช้คหลังโช้คเดี่ยวน้ำมันปกติน่าจะของ คาวานี่แหละ ผมคิดว่างั้นน่าจะของคาวาคู่ตัวเขา ความสูงเท่าๆกันผมจะค่อมให้ดูดีไหมแต่ผมชอบสีนะสีมันสวยมันมีสองสีเนาะมีสีเทากับสีเขียว แต่เป็น Midnight เหมือนกัน ออกทรงแบบ ลุยๆหน่อยเป็นรถสไตล์ Enduro ได้ ก็คือ dual purpose อะใช้ได้สองอย่าง วิ่งบนถนนก็ได้ วิ่งลุยก็ได้ แจ่มๆอ่ะเดี๋ยวผมขอถือวิสาสะเจ้าของรถนะ ผมขอคร่อมให้ดูก่อน ให้เขาได้ดูว่าคนดูจะคิดว่ามันสูงขนาดไหน ต้องเบาๆหน่อยรถลูกค้าเขา ผมรู้สึกว่า feeling มันต่างจากเจ้าตัว SE อยู่นิดนึง ด้วยโช้คหน้าด้วยด้วยอะไรด้วย feeling ต่างกว่านิดนึง แต่ก็ถ้าลงขาข้างเดียวหรือสองข้างผมถึงเนาะ180เซนติเมตรส่วนสูงผม ถือว่าสวยถือว่าสวย ช่ำๆสีงามๆของคาวารุ่นนี้ แต่คันนี้ครับก็ประมาณนี้แหละก็ถ้าอยากจะรีวิวให้เนาะเอามารีวิวเดี๋ยวก็ลงวันนี้เลยแล้วกันทั้งนั้นนะวันพฤหัสนี้แหละ ลงเลย ประมาณนี้ครับถ้ามีรถใหม่ๆของคาวาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแต่เจ้าคันนี้ หมดเพียงเท่านี้แหละ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย